ค่ะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเข้ารับบริการที่โควิดคลินิกของโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ อย่างที่ทราบกันดีแล้วก็พบว่าพวกเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนการดูแลผู้ป่วยโควิดเป็นแบบผู้ป่วยนอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งทำให้เป็นการเพิ่มการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยที่มีผล เอ ที เค เป็นบวกมาจากบ้านนะคะ เมื่อท่านตรวจด้วยตัวเองเนี่ยพบว่า เอ ที เค เนี่ยเป็นขึ้นสองขีดนั่นก็หมายถึงว่ามีผลเป็นบวกเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าถึงบริการโดยการโทรศัพท์มาที่เบอร์ของ call center ของโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในเพจของโรงพยาบาลแม่สอด และนอกจากนี้ท่านยังสามารถที่จะ walk in เข้ามาที่โควิดคลินิกของโรงพยาบาลแม่สอด ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาลได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์และก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสำหรับผู้ป่วยผู้ใหญ่ และผู้ป่วยเด็กเนี่ยในช่วง สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ท่านก็จะได้พบกับแพทย์นะคะ ที่จะได้รับการประเมินเกี่ยวกับอาการ การตรวจเอ็กซเรย์ แล้วก็ให้ยาตามอาการที่ระบุไว้ว่าท่านเป็นผู้ป่วยประเภทไหน โดยแบ่งออกเป็นห้าสีด้วยกันนะคะ สีเขียว สีเหลืองอ่อน เหลืองเข้ม แล้วก็แดงอ่อน แดงเข้มนะคะ สีเขียวก็คือไม่มีอาการใดๆนะคะ สามารถรักษาโดยยาตามอาการได้ สีเหลืองก็คือมีอาการเล็กน้อย แล้วก็มีความเสี่ยงนะคะ ในกลุ่มนี้จะได้รับยาฟาวิพิราเวียกลับไปรับประทานที่บ้าน ใน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วก็มีการตรวจ follow up ตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล สำหรับผู้ป่วยสีแดงคือผู้ป่วยที่มีอาการมาก เราจะทำการให้รักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ คาดว่าการเข้าถึงบริการ ที่โรงพยาบาลแม่สอดนะคะ ก็จะสามารถที่จะให้การรักษาผู้ป่วยโควิดทุกท่านนะคะ ได้อย่างปลอดภัยค่ะ